กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านนะครับโอเคครับเสียงชัดเจนนะครับทุกๆคนเลยทีเดียวนะฮะสำหรับวันนี้นะครับนิกกี้เสร็จสวยกับรถที่อยู่ด้านหลังของผมนะฮะวันนี้นะครับคิวเคลือบแก้วพิเศษมากๆเลยกับ Mazda C เอ็ม เอ็กซ์ ห้า นะครับไม่ใช่ C นะครับเป็น เอ็ม เอ็กซ์ ห้า นะฮะก็คือเป็นตัว roadster นะครับของค่าย Mazda นี่เองนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยในตัวรถสปอร์ตของตัว อ่า ยี่ห้อ Mazda เนี่ยก็จะมี อาร์ เอ็กซ์ ก็เป็นตำนานเช่นกัน อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด อาร์ เอ็กซ์ แปด นะครับก็จะมีหลังจากหลังจากที่ อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยไม่มีผลิตมาสักระยะแล้วก็จะมีตัว เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยตัวนี้น่าจะเป็น gen ที่ หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ นะประมาณสี่แล้วมั้ง หนึ่ง หนึ่ง ตัวแรกเป็นตัวไฟ pop-up ตัวที่สองเป็นไฟมนตัวที่สามเป็นไฟ เป็นไฟรีตัวนี้เป็นตัวที่สี่แล้ว และหน้าตาก็จะดู โฉบเฉี่ยว หล่อมากขึ้นนะครับกับคันนี้นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยของปีน่าจะเป็นปีล่าสุดแหละนะครับแล้วก็เป็นตัว roadster รถ roadster ของรุ่นนี้จะมีอยู่ทั้งหมด เอ่อ สองแบบแบบหลังคาแข็งกับหลังคาผ้านะครับซึ่ง ทั้งสองตัวเนี่ย เอ่อแตกต่างกันในรูปลักษณ์เห็นๆเลยแต่ว่าตัวหลังคาผ้าเนี่ยเป็นตัวที่เขาออกแบบมาตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีอยู่แล้วนะครับแต่เมื่อก่อนถ้าเป็นหลังคาแข็งเขาจะเอาหลังคาหลังคาค่าเนี่ยเขาจะเอาหลังคาแข็งมาครอบเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้มีมีทั้งสอง option นะมีทั้งสองแบบแบบหนึ่งที่เป็นหลังคาแข็งแล้วพับไปข้างหลังเลยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งราคาน่าจะแตกต่างกันแต่ว่าตัวเอกลักษณ์ของเขาคือหลังคาผ้านั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าตัวนี้เป็นหลังคาผ้าแล้วก็เคลือบแก้วใน step Alpha Graphene นะครับคันนี้นะครับสำหรับรถสีขาวนะครับของเขาเนี่ยจะบอกว่าสีมาค่อนข้างดีนะครับจากคันนี้นะครับได้รับ ความ เขาเรียกว่าความสะดวกจากร้านโชว์รูม ออโต้แรบบิทนะครับ มาส่งถึงร้านเราเลยเพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็ ติดต่อทางเรามาและทาง dealer นะครับหรือว่าตัวออโต้แรบบิทเองก็สไลด์รถมาที่เราแล้วก็เดี๋ยวจะสไลด์กลับ ไปในวันพรุ่งนี้นะครับลูกค้ารอรับรถได้เลยนะครับเสร็จแน่นอนตอนนี้เรากำลังเคลือบแก้วกันอยู่นะครับตอนนี้เคลือบกันอยู่เบอร์แรกเบอร์แรกนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับคิวของคันนี้คือวันนี้จริงๆแต่ลูกค้ามาส่งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานก็มีการเตรียมผิวล้างรถเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้เราจะทำทั้งหมดสอง หนึ่งขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนแน่นอนนะครับกับการเคลือบเคลือบตัวที่สีแล้วก็เคลือบหลังคาผ้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะโอเคพาไปดูกันด้านหลังกล้องดีกว่านะสำหรับคันนี้นะครับกับ Mazda MX ไฟว์ นะฮะใครที่นะครับชอบหลงไหลรถหลังคาเปิดประทุนขนาดไม่ใหญ่มากจะบอกว่าค่อนข้างขนาดเล็กแล้วกันไม่ไม่ใหญ่มากนะครับล้อที่เห็นอยู่เนี่ย มาจากโรงงานขอบสิบหกนะฮะ เล็กน่ารักมากเลยไม่ค่อยเจอรถขอบสิบหกมาสักระยะและส่วนใหญ่ที่ออกมาจากโรงงานหรือว่า ศูนย์เนี่ยถ้าเป็นรถ รถตลาดทั่วไปก็มีสิบเจ็ด สิบแปดนิ้วบางคันเกือบยี่สิบนิ้วนะครับสำหรับรถรถกระบะเนี่ยรถ เอส ยู วี เดี๋ยวนี้มีถึงยี่สิบนิ้วแล้วนะครับตัวรถ roadster เนี่ยก็ไม่ค่อยมีหรอกนะครับบอกให้บอกให้รู้ว่าบนท้องถนนทั่วไปไม่ค่อยเจออยู่แล้วรถ roadster นะครับซึ่งคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ วิ่งไปบนท้องถนนยังไงก็มีคนมองแน่นอนนะฮะแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับในส่วนของตัวสีเนี่ยเราเริ่มเคลือบตัวนี้เคลือบไปยังเริ่มเคลือบไปแล้วเนาะเริ่มเคลือบแก้วไปแล้วตัวนี้เป็นตัว alpha graphene ขอโชว์น้ำยาหน่อยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับน้ำยา alpha graphene นะครับ กับเบอร์แรกนะครับนี่ครับ alpha graphene พายนะครับตัวนี้จะมีความแข็งแรงมากกว่าเซรามิกแล้วประมาณสิบเท่าตัวนี้มีความแข็ง สิบ เอช นะครับไม่ใช่สิบเท่านะแต่ว่าตัวนี้มีความแข็ง สิบ เอช แต่ว่าความมันแข็งมากกว่าปกติอยู่แล้วคันนี้พิเศษหน่อย คันนี้ภายในอ่ะก็มีชิ้นส่วนที่เป็นสีด้วยนะครับเราก็เลยเคลือบให้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่พอดีพอดิบแหละไม่ได้ว่าอวยรถคันนี้นะครับแต่ว่าพอดีว่าข้างในเนี่ยเขามีสีมีชิ้นส่วนที่เป็นสีเราเลยเคลือบข้างในให้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวว่าจะเคลือบในส่วนตรงนี้ด้วยครับขอบตรงนี้ให้เขาด้วยนะมันมีอยู่ไม่เยอะขอบบริเวณนี้นะครับให้เขาด้วยเพื่อจะได้ทำความสะอาดง่ายเพราะว่าในส่วนนี้ปกติแต่เวลาโดนฝนโดนอะไรมันทำความสะอาดยาก ท้ายสวยมากนะครับตัวท้าย มองดีๆตกใจนึกว่าจากกัวนะฮะ ไม่รู้ว่าใครลอกใครนะฮะแต่ว่าบอกเลยว่าเอกลักษณ์ดีเห็นแล้ว น่ารักนะฮะเห็นท้ายน่ารักมากนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งแบบนะครับที่จริง เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ มันจะไม่ใช่แบบนี้มันจะอีกแบบหนึ่งนะฮะ นี่คันนี้เคลือบภายในด้วยจะบอกเลยว่าใหม่มากนะครับคันนี้นะครับใหม่มากๆนะเพิ่งติดฟิล์มกันร้อนนะครับมาจากศูนย์เลยแล้วก็ต้องต้องระวังถ้าผมเอาหลังคาลงเนี่ยเดี๋ยวกระจกมันจะรูดลงเพราะนั้นผมจะไม่เอาหลังคาลงผมจะ ทำการเคลือบหลังคา แบบนี้เลยนะครับมาดูภายในกันเล็กน้อยแอบดูนะฮะใครที่ไม่เคยเห็น นะครับ ภายในเป็นยังไงของรถรุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ค่อยเห็นนะนะก็เหมือน Mazda นะวัสดุวัสดุวัสดุเนี่ย ได้หมดนะวัสดุ วัสดุเขาโค้ดเนี่ย อารมณ์คือ Mazda เลยเห็นวัสดุอย่างนี้คือรู้เลยว่าอันนี้คือ Mazda นะหัวกงหัวเกียร์หัวหมุนต่างๆนะครับใช่เลย นะโอเค เดี๋ยวเขาจะเคลือบตรงนี้ต่อ บอกเลยเลยว่าสุดมากๆนะครับคันนี้นะครับ Alpha Graphene ทำอะไรบ้างครับภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็กล้อแม็กนี่เดี๋ยวเราเน้นๆให้หน่อยนะฮะ ก็ส่วนใหญ่นะถ้าลูกค้าได้รุ่นนี้ไปเนี่ยผมว่าถ้าไม่ไม่ไม่ชอบเดิมจ๋าเนี่ยใครๆก็จะไปเปลี่ยนล้อกันนะครับก็อาจจะเปลี่ยนล้อใหญ่ขึ้นนะครับก็รอดูกันบนท้องถนนครับว่ารถคันนี้จะเปลี่ยนเป็นล้ออะไรหรือว่าจะวิ่งเดิมอย่างนี้จนเป็นรถ เจ ดี เอ็ม ในตำนานอีกหนึ่งคันอ่ะพามาดูในส่วนของหลังคานะเดี๋ยวเราจะเคลือบตัวนี้นะครับ ในส่วนของเราเนี่ยจะมีการเคลือบ coating ฟาร์มตัวนี้ประมาณสองรอบเดี๋ยววันนี้เราจะเคลือบก่อนหนึ่งรอบก่อนอื่นเลยเราทำความสะอาดหลังคาเรียบร้อยแล้วแต่ก่อนเคลือบหลังคาเดี๋ยวเราจะทำการ รูดพวกนี้ออกก่อนอีกรอบหนึ่งเพื่อให้หลังคาเนี่ยสะอาดมากที่สุดนะครับแล้วเคลือบไปแล้วบนนี้หนึ่งรอบแล้วก็เคลือบอีกรอบหนึ่งก่อนที่เราจะไปส่งกันนะฮะจะบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับสวยงามแน่นอนแล้วก็การเคลือบหลังคาด้วยน้ำยาฟาบิโก้ตัวนี้นะครับที่เขาเขียนว่า oil tight เนี่ยมันไม่มันนะ มันไม่มันนะครับมันไม่ได้เป็นแบบมันๆนะครับคือผมบอกเลยว่า ในในส่วนของน้ำยาตัวนี้มันไม่ได้ออกแบบมาให้หลังคา texture มีความเงามันมากขึ้นนะครับเวลาเคลือบไปแล้วเนี่ยก็ยังคงเป็นหลังคาอย่างนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับบอกไว้ก่อนครับกลัวลูกค้าจะตกใจนะบอกไม่ใช่น้ำมันมันเขียนข้างขวดอยู่แล้ว oil tight นะฮะไม่น้ำมันตรงไหนนะฮะคือตัวเองเวลาจับจับเป็นน้ำมันจริงฮะแต่ว่ามีส่วนผสมของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พูดไม่ถูกนะฮะซึ่งซึ่งทำให้ผ้าใบเนี่ยยังคง texture อย่างนี้เหมือนเดิมแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเข้มขึ้นจากนี้เล็กน้อยนะครับบอกเลยมันจะเข้มขึ้นจากนี้เล็กน้อย บอกเลยว่าน่าจะชอบนะครับโอเคนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับที่ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับได้ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จอีกคันหนึ่งก็คือฮุนไดสตาเลียอีกสักครู่หนึ่ง ก็จะไปอยู่ข้างนอกนะครับคันนี้คันนี้ดีสักครู่หนึ่งไปอยู่ข้างนอกแต่ว่าเดี๋ยวเขาได้เคลือบให้เสร็จเรียบร้อยก่อนผมพาไปดูสตาเลียก่อนดีกว่าวันนี้มีอีกหนึ่งงานที่ยังคงค้างไว้และจะต้องส่งภายในวันนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับกับรถ Hyundai Staria นะครับซึ่งเคลือบแก้วใน step Mega Ceramic Pro นะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยบอกได้เลยว่า ขัดนานพอสมควร ดีแล้วที่มาเมื่อวานเพราะลูกค้าต้องการรถรถวันนี้ตอนแรกจะเอาตอนเช้าแต่ว่าบอกเลยไม่ทันเพราะว่างานขัดเนี่ยที่เห็นเนี่ยเห็นสีขาวนะครับแต่เวลาเข้าไปในห้องข้างในอ่ะเห็นเลยว่าสีขาวนั้นก็เป็นรอยได้ถ้าใครอยากรู้ว่ารอยเยอะขนาดไหนกลับไปดูไลฟ์สดเมื่อวานนะครับสีขาวเห็นเป็นเห็นเป็นสวิวเลยอ่ะคือตกใจพอสมควรนะแต่ว่าตอนนี้นะเสร็จสิ้นสวยงามก่อนที่มันจะเคลือบแล้วผมพาไปดูเล็กน้อยอันนี้ให้ดูแวบๆเล็กน้อยสำหรับสตาเลียนะ ก็หลังจากที่เราทำการเตรียมผิวเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เคลือบแล้วเรียบร้อย รอบแรก ยังเหลืออีกหนึ่งรอบ ซึ่งวันนี้สามารถทำได้ทันแน่นอน เดี๋ยวหลังจากที่ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เคลือบเสร็จนะฮะ เราก็จะเคลือบคันนี้รอบที่สองนะครับ และสามารถส่งได้ในช่วงเย็นทันแน่ๆครับ แล้วก็ประสิทธิภาพเต็มที่เลยสำหรับคันนี้นะครับ เมกาเซรามิกโปรภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็กเคลือบหมดนะฮะ ไม่ต้องกลัวเลยทีเดียวว่าจะขาดตกบกพร่องอะไรไปยังไง คันนี้รับรองว่าเจ๋งแน่นอน นี่คันนี้เขาเคลือบสติกเกอร์ไอ้นี่มาป่ะเนาะ ไม่มีนะ ไม่มี น่าจะวิ่งมาสักระยะแล้วมีคราบรอยหินมาระดับหนึ่งเลย แต่ว่าไม่เป็นไร อันนี้ผมจัดการให้สวยงามเรียบร้อยแล้ว รอยที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้หมดแล้ว เป็นรอยจากการขัดนะครับ รอยจากการขัดนะ โอเค วันนี้น่าจะได้ไลฟ์สดกันอีกหนึ่งครั้งในช่วงเย็นนะครับ กับที่ผมบอกนะ อ้าวทำไมมันหายไปล่ะ โอเค น่าจะไลฟ์น่าจะไลฟ์สดกันอีกหนึ่งครั้ง เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องส่งรถคันนี้นะครับ ส่วน เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ย อาจจะได้ไลฟ์สดกันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็ใครที่ติดตามดูอยู่ต้องขอขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอด เอ่อ ใครที่ยังล้างรถจะล้างรถอยู่ตอนนี้วันนี้ได้นะครับ ว่าวันแน่นิดนึง ต้องขออภัยวันนี้ อากาศดีนะครับ แต่ถ้า ถ้าฝนตกยังไงเนี่ยที่ร้านเรายังมีรับประกันในเรื่องของเอ่อสี่สิบแปดชั่วโมง เปียกฝนเปื้อนโคลนเปื้อนโคลนมาแล้วเข้ามาล้างใหม่ได้ฟรีนะครับ ก็หนึ่งครั้งนะครับภายในยี่สิบสี่ภายในสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ ก็คือล้างวันนี้อีกสองวันมาล้างก็ได้นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องฝนตกนะครับ เพราะว่าที่ร้านเราการันตีเรื่องนี้มายาวนานจริงๆนะครับ ขอให้ขอให้มาเคลมเถอะนะครับ ยินดีครับ วันนี้มิกกี้เสียงรถสวยลาไปก่อน ยังไม่ลาจริงๆนะ เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันอีกแน่นอน วันนี้สวัสดีครับ